ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละเรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ อ่าให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด อาร์ เอ็ม ไอ ระบบกุญแจ dimple สิบเอ็ดลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า สามแสน เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด อ่ะนั่น ยังยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai-Angler Over the Top ผม Mister Big Mouth ครับ เหมือนเช่นเดิมทุกครั้งนะครับ ในสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวการตกปลาดีๆ มาฝากท่านผู้ชมครับ ในช่วงแรกนี้ Angler Trip เป็นทริปที่ผมไปที่ประเทศญี่ปุ่น ครั้งนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปตกปลาเทร้าครับ ไปดูกันว่าวิธีการตกปลาเทร้าของคนญี่ปุ่นนั้น เขาเป็นอย่างไรครับ ก็มาถึงมื้ออาหารนะครับ วันนี้ก็ทานอาหารทะเลสักหน่อย ให้สมกับที่มาฮอกไกโด น่าทานทุกอย่างครับ เห็นน้ำใสๆของเขานะครับ นี่ท่ามกลางชุมชนเลย นายฉาครับ ดูแลธรรมชาติกันดีมาก แล้วก็ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาจริงๆ ถ้าบ้านเราเมืองเราได้อย่างนี้นะครับ สุดยอด ครับ ได้มา อาบน้ำออนเซ็นนะครับ ที่ ฮอกไกโด แล้วก็ เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกต่อ นะครับ วันนี้ คง ได้ไปตกปลากันละ นะครับ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ เตรียมคันเบ็ด เตรียมรอก เตรียมเหยื่อ แล้วก็จะออกไปตกปลา นะครับ ซึ่ง ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรใหญ่โตนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นปลาเทราท์ไม่ว่าจะเป็นปลาแบส นะครับ ใช้สายประมาณ สี่ปอนด์ก็อยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร ให้ยุ่งยากวุ่นวาย นะครับ นี่ สำหรับอันนี้ก็ ตกปลา ปลาเทราท์นะครับ เหยื่อเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าเป็นปลาเทราท์จริงๆแล้วเนี่ยก็เน้นพวก นี่นี่เลย สปูนครับ สปูนอันนิดเดียว สปูนตัวแค่นี้ นะครับ ก็ หนักแค่ หนึ่งกรัมหก สองกรัม นะครับ หรือว่า จะเป็นเหยื่อ ปลั๊ก ปลั๊กตัวเท่านี้ ไม่ต้องใหญ่ ปลั๊กตัวเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเป็น บ้านเราก็อาจจะเอาไปนิยมไปเคาะกระพง นะครับ หรือถ้าเป็น หมายธรรมชาติ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ ในหมายธรรมชาติเราก็ อาจจะมาใช้เป็น ปลั๊กไซส์นี้ ใช้เป็นมิโนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น suspend ได้เนี่ย ก็ยิ่งดี นะแต่ว่าถ้าเป็นปลาเทราท์ธรรมชาติเนี่ยเป็นน้ำไหล นะครับ อ่ะถ้า วันนี้อากาศดีๆก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ลุยตกปลาเลยครับ อาคารตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น จุดลงทะเบียน ซึ่ง เราก็มาเพื่อที่จะแลกได้บัตรติดหมวกอันนี้ นะครับ เขาก็คิดมีทั้งแบบเหมาวันแบบรายชั่วโมงสามชั่วโมงห้าชั่วโมง หรือจะจ่ายค่าเข้าแล้วก็จ่ายเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปก็ทำได้ นะครับ ก็ต้องมาติดต่อที่นี่ก่อน อย่างเหยื่อที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวก ปลั๊กตัวเล็กๆก็มีทั้งแคลง มีทั้ง มีโนนะครับ นะอย่างวันนี้ก็โดนด้วยแคลงไปแล้ว น่าสนใจครับ แน่นอนขวัญใจก็เลยสปูนครับ แต่อยู่ที่ว่าสีไหนมันจะกัด ตอบไม่ได้ นะครับอ้าวมี guideline ด้วย ช่วงเช้ากัดแบบนี้ช่วงบ่ายกัดแบบนี้กลางคืนกัดแบบนี้ กลางคืนกัดสีดำ เนี่ยแหละครับบ่อตกปลาญี่ปุ่นเพียบพร้อมไปทุกอย่าง จะตกปลาที่นี่เนี่ย ก็ นี่ฮะ สปูนตัวกระจ้อยนะฮะตัวนิดเดียว เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ปลาจะ work ไหม นะครับ จะดูซิจะขุดแห้วหรือขุดมันต้องลองครับ ใช้ แคลงแบบนี้ก็โดนอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเบ็ดอย่างเงี้ยที่นี่เขา มีกติกาอยู่ว่าให้เอา เงี้ยงออกทั้งหมด นะครับมันจึงเป็นเบ็ดที่ไม่มีเงี้ยง เมื่อมันเป็นเบ็ดไม่มีเงี้ยงเนี่ย ตอนจบเกมเนี่ยต้องระวังให้ดีที่สุด เพราะว่า มันจะเป็นช่วงที่สะบัดของมันนะครับ นี่ก็หลุดไปสองตัวสามตัว นะครับ วัดก็ไม่ได้ ปากฉีก วัดแล้วปากฉีก นะครับ ปล่อยเลยก็ไม่ได้ หย่อนก็ หย่อนก็หลุด ครับแต่ก็สนองดีครับ แย่งเหยื่อเลย โอ้กัดไม่อยู่ กัดบ่อยมาก เนี่ยครับปลาเทราบ่อเห็นไหมปากมันฉีกง่ายมาก ปลาเทราบ่อนะครับ คล้ายๆปลาสนากเหมือนกันเอา ปลาเทราบ่อครับตัวเล็กนิดเดียว แต่ถ้าเราเอาของเขาขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ต้องเก็บครับปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันไปติดเชื้อตัวอื่น นะครับ ลองเปลี่ยนมุมดูครับ บ่อเขากว้างใหญ่นะครับ มีทั้งหมดสามบ่อ บ่อใหญ่ บ่อเล็กสองบ่อข้างใน ก็จะเป็นบ่อสำหรับคนตีฟลายล้วน ตีเหยื่อปลอมล้วน ส่วนบ่อใหญ่อย่างเงี้ย ก็รวมทั้งฟลายทั้งเหยื่อปลอม ตีด้วยกันได้ เมื่อกี้กำลังตกอยู่ดีๆ ปลาก็ตกฝนก็ทำท่าจะตก ว่าจะเดินดูบ่อไม่ดูแล้วครับตกปลาดีกว่าครับ น้ำในบ่อใหญ่เนี่ยลึก สองเมตรกว่า เลยต้องเอาอ่ะหลุดไปแล้วเห็นไหมเนี่ย หลุดง่าย เมื่อกี้จะบอกว่าน้ำมันลึกมาก พอน้ำมันลึกมากเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ เพิ่ม ลูกหมุนลงไปที่ข้างล่างเพื่อให้เหยื่อเนี่ยมันตก จมเร็วขึ้น นะครับ ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็น พอใส่ลูกหมุนไปทิศ ของตัวเบ็ดก็ไม่เสถียร นะครับ คือตำแหน่งของตัวเบ็ดมันก็พลิกไปพลิกมา แล้วพอปลาติด มันก็หลุด ใช้ได้ไหมใช้ได้ ก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ แอปพลายไปเรื่อยประยุกต์ไปเรื่อย ยิ่งพูดยิ่งเสียงดังครับคนญี่ปุ่นไม่ชอบเสียงดัง โอ้โหติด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  กินหน้าบ้าน นี่แหละครับไอ้เจ้าหมอเนี่ย มันทนต่อสิ่งเร้าไม่เก่ง พอมีอะไรเล้าเข้าหน่อย ฉวยครับ และไอ้เจ้าตัวนี้ดิ้นน่าดูเลย ทั่วไปแล้วก็อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ ถึงยี่สิบองศาสำคัญที่สายตึง สายตึงแล้วก็จะเป็นสกอร์ครับ เรนโบว์เทราอีกตัวแล้วครับ แล้วตัวที่สี่ก็มา อีกหนึ่งตัวครับ บำเหน็จจากบ่อ มีเขี้ยวมีฟันครับไอ้เจ้าปลาเท้าเนี่ย นะครับอีกหนึ่งตัวฮะบำเหน็จจากบ่อ แวลลี่ครับ นะครับ ตะปูน ธรรมชาติเลยครับ ปลาเท้าตายสปูน ดึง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  แม่เถียงจังเลย ตัวนิดเดียวช่างเถียงจังเลย โอ้ อีกหนึ่งปลาเท้า ตัวนี้ตายสปูนครับ เราก็ เดินมา จะรอบบ่อแล้วนะครับ แล้วก็ ปลาก็ได้กันบ้างแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสภาพอากาศไม่เป็นอย่างที่คิดเลยครับ ฝนตก หน้าตาตอนแรกก็บอกว่าโอ้โหอากาศจะดีครับ พอเท่านะสำหรับบ่อปลาเทรา เห็นวิธีการตกนะครับเผื่อเราจะเอาไป ประยุกต์ใช้กับบ้านเราได้นะครับ ว่าหลักที่เขาใช้ตกแบบนี้ที่เขาทำแบบนี้ เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ที่นี่ ไม่เน้นปลาใหญ่ครับ เน้นความสนุก อยากให้ทุกคนได้สนุกครับ เอา พอแล้วล่ะครับสำหรับการตกปลาเท้าวันนี้ ดูฝนสิไม่ปราณีปราศัยเลย นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับบ่อตกปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นโอ้โห สมบูรณ์พูนพร้อมนะครับดูแลปลาเป็นอย่างดีและที่สำคัญนักตกปลาได้สนุกกับปลาแน่ๆครับ กับเกมปลาเทราที่ญี่ปุ่นครับ